สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ป้าฝนชวนอร่อย จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมปัง ไส้ครีมช็อกโกแลตนะคะ แต่เราไม่มีช็อกโกแลตเราก็ใช้เป็นผงโกโก้แทนนะคะ ส่วนผสมก็มีไม่กี่อย่างนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มาดูส่วนผสมของไส้ก่อนนะคะ ก็จะมีนมจืดนะคะ น้ำตาลทราย ผงโกโก้นะคะ ถ้ามีช็อกโกแลตก็ใส่ช็อกโกแลตก็ได้นะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ และเนยหรือมาการีนก็ได้นะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ นมสดจืด สี่ร้อย มิลลิลิตร นะคะ เทใส่ชามผสมเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้านะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ถ้าชอบหวานก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลพอละลายนะคะ ตามด้วยผงโกโก้นะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเข้มกว่านี้ก็ สี่ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ จากนั้นก็ คนให้เข้ากันนะคะ ให้นมน้ำตาลผงโกโก้นะคะ เข้ากันดีนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ แล้วเอาขึ้นไปกวน บนเตาเลยนะคะ กวนจนแป้งสุกเลยนะคะ พอแป้งเริ่มเหนิดแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วก็ใส่เนยหรือมาการีนนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กวนจนละลายเลยนะคะ จากนั้นก็จะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วทำขั้นตอนต่อไปนะคะ มาดูส่วนผสมของแป้งขนมปังกันนะคะ ก็จะมีแป้งขนมปังนะคะ น้ำตาลทราย ผงโกโก้นะคะ นมสดจืดนะคะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ยีสต์แห้งนะคะ ยีสต์ซองนะคะ ป้าฝนใช้ยีสต์ซองนะคะ เก็บได้สะดวกนะคะ แล้วก็เนยหรือมาการีนก็ได้นะคะ เรามาทำกันเลยนะคะ เทนมสดจืดนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร ลงในชามผสมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมนะคะ แล้วคนให้น้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นใส่ยีสต์ หนึ่งช้อนโต๊ะลงไปนะคะ แล้วคนให้ยีสต์ กับนมกับน้ำตาลนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักไว้ สิบ นาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว สิบ นาทีนะคะ ยีสต์ของเราขึ้นมากเลยค่ะ จากนั้นใส่โกโก้นะคะ ผงโกโก้ สามช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเข้มนะคะ ก็สี่ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยแป้งนะคะ แป้งขนมปังนะคะ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ อันนี้ป้าฝนร่อนมาแล้วนะคะ เทลงไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ คนจนไม่เห็นแป้งขาวเลยนะคะ พอแป้งเริ่มหนืดแล้วนะคะ ไม้พายซิลิโคนจะใช้ไม่ได้นะคะ เราต้องใช้มือนวดแล้วนะคะ นวดจนแป้ง เข้ากันเลยนะคะ จนไม่ติดมือนะคะ จากนั้นจะพักไว้ สามสิบ นาทีนะคะ ให้แป้งขึ้นนะคะ ระหว่างรอแป้งขึ้นนะคะ เราก็จะเอาเนยสาม เนยจืดนะคะ สามสิบห้า กรัมนะคะ และเกลือป่น หนึ่งช้อนชานะคะ เอามาละลายด้วยกันนะคะ พอละลายเสร็จแล้วก็พักให้เย็นนะคะ ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เรามาดูแป้งกันนะคะ แป้งนุ่มมากเลยค่ะ จากนั้นก็เอาเนยลง ลงไปเลยนะคะ แล้วทำการนวดเลยนะคะ นวดให้เข้ากันนะคะ พอนวดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะพักอีก สามสิบ นาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว สามสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้แป้งนุ่มมากเลยค่ะ นวดอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วทำการแบ่งแป้งเลยนะคะ จากนั้นก็แบ่งแป้งเป็นก้อนเล็กๆนะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ ตามชอบนะคะ ลูกใหญ่ลูกเล็กก็ตามชอบนะคะ จากนั้นก็เอาผ้าหรือพลาสติกนะคะ คลุมไว้นะคะ แป้งจะได้ไม่แห้งนะคะ จากนั้นก็กดแป้งเป็นแผ่นบางๆนะคะ จากนั้นก็ตักไส้ใส่ตรงกลางนะคะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่นะคะ ตามชอบ แล้วห่อให้มิดเลยนะคะ อย่าให้แตกนะคะ เพราะว่าเราอบนะคะ ไส้จะทะลักออกมานะคะ ก่อนอบทาหน้าด้วยไข่หนึ่งฟองนะคะ จากนั้นก็อบความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาทีนะคะ ขนมเราก็เสร็จแล้วนะคะ ป้าฝนจะฉีกให้ดูนะคะ หอมนุ่มมากเลยค่ะ ขนมเราก็เสร็จแล้วนะคะ โปรดติดตามป้าฝนชวนอร่อยในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ